หลังจากที่ผมไม่เคยจับงานเหล็กงานเชื่อมมาหลายเดือนเลยนะครับ วันนี้ผมก็มารันวงการสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะลืมวิชากันนะครับ วันนี้ลูกค้าแถวบ้านก็คืออยากจะได้เป็นประตูเหล็กสักบานนะครับ เพราะว่าแถวบ้านก็คือโดนน้ำท่วมมา 2 ปีติดแล้วนะครับทำให้ประตูบ้านลูกค้าก็คือเสียรูปเสียทรงไม่สามารถปิดได้นะครับ เพราะว่าเป็นประตูไม้นะครับ ปีนี้ลูกค้าทนไม่ไหวอยากจะได้เป็นประตูเหล็กแทนนะครับ เพราะว่าประตูเหล็กน่าจะทนกว่าประตูไม้นะครับ เพราะว่าโดนน้ำมันก็จะไม่เสียทรงนะครับ แต่ข้อเสียประตูเหล็กอย่างเดียวก็คือสนิมนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับ แค่ขัดขัดพ่นสีนิดหน่อยมันก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ การทำประตูเหล็กก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เราแค่ตัดมุม 45 องศาทั้ง 2 มุมแล้วก็มาเชื่อมกันได้เลยนะครับถ้าหากเราไม่ตัด 15 องศาเนี่ยมันก็จะเป็นรูนะครับ มันก็ดูไม่สวยนะครับ ซึ่งเหล็กที่ผมใช้ก็จะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ขนาด 1 นิ้วนะครับสำหรับงานเชื่อมนะครับ บ้านใครที่เป็นกระเบื้องแบบนี้นะครับ หาอะไรมารองด้วยนะครับ ถ้าไม่รองกระเบื้องเสียแน่นอนนะครับ พอเราเชื่อมอะไรเสร็จแล้วนะครับ ก็มาเจียด้วยเครื่องเจียนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทดลองเครื่องเจียไฟฟ้าที่ผมซื้อมาใหม่ด้วยนะครับ ก็จะเป็นของ DCA นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวเล็กสเปคแรงนะครับ ผมได้ซื้อมาในราคาไม่ถึงประมาณ 5 ใบแดงนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือบอกเลยนะครับว่าคุณภาพดีมากนะครับ เสียงก็เบานะครับ แล้วก็รอบก็เยอะอยู่ที่ 13,000 รอบนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องไม่ค่อยร้อนด้วยนะครับ ปกติผมจะใช้เป็นเครื่องเจียที่เป็นจีนแดงก๊อปปี้ทั่วๆไปนะครับ เสียงเนี่ยลังบานนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องค่อนข้างร้อนนะครับ เจอตัวนี้ไปสบายใจนะครับ สุดท้ายนะครับก็มาติดแผ่นปิดได้เลยนะครับ ผมก็ใช้แบบอลูมิเนียมครับ ซึ่งผมก็จะซื้อแบบหนาหน่อยนะครับ มันจะได้แข็งแรงนะครับ ข้อดีของตัวนี้คือไม่เป็นสนิมแล้วก็สวยด้วยนะครับ การติดตั้งก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็จะมีตัวล็อกของมันอยู่นะครับ เราแค่ตั้งให้ตรงแล้วก็ใส่ตรงล็อกของมันนะครับ แล้วก็เจาะรูได้เลยนะครับ เพื่อยิงรีเวทนะครับ ผมก็จะใช้การยิงหัวท้ายก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันขยับได้นะครับ แล้วก็ค่อยเก็บตรงกลางนะครับ เจาะรูแล้วก็ยิงรีเวทเหมือนเดิมนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ติดตั้งแผ่นต่อไปได้เลยนะครับ การติดตั้งก็เหมือนเดิมนะครับ เจาะยิงรีเวทเจาะยิงรีเวทนะครับ จนกว่ามันจะเต็มบาร์นะครับ แผ่นสุดท้ายนะครับ เราจะต้องเจาะที่ตัวแผ่นเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีที่ซ่อนตัวรีเวทแล้วนะครับ ถ้าหากเราไม่เจาะเนี่ยมันก็จะมีเสียงนะครับ ถ้าโดนลมแรงๆนะครับ มันจะกระพือนะครับ ซึ่งมันก็จะต้องเจาะแผ่นแรกและก็แผ่นสุดท้ายนะครับ เพราะว่ามันไม่มีที่ซ่อนตัวรีเวทนะครับ พอเรา ติดตั้งตัวฝาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ความสวยอะไรเนี่ยก็อยู่ที่เราติดตั้งนะครับว่าจะตรงหรือเปล่านะครับ